สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เจ้านายทำร้ายร่างกายลูกน้องนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคุณโนเนี่ยเคยติดคุกแล้วก็ไปรู้จักกับคนชื่อคุณเอ็มนะครับ แล้วก็ พอทั้งคู่ออกจากคุกมาก็แบบ คุณเอ็มก็ชวนคุณโนมาทำงานด้วยการแบบเหมือนเปิดเว็บพนันนะครับ โดยให้คุณโนเนี่ยเป็นแอดมิน แล้วก็โอเคมีการจ่ายเงินเดือนกันนะครับ ก็คือ ตาม คำบอกเล่าก็คือจ่ายแค่เดือนเดียว แล้วก็ที่เหลือไม่ได้จ่าย แต่ว่าให้เหมือนกับให้ที่พักกับให้ ข้าวปลาอาหารประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เคยมีเรื่องทะเลาะกันครั้งหนึ่งคือเหมือนกับคุณเอ็มอ่ะเข้าใจว่าคุณโนอ่ะ ขโมยเงินไป สองหมื่น บาท แต่ก็คือพอ เห็นว่าเงินหายปุ๊บก็มาถึงก็อัดเลยนะครับ อัดคุณโนเลย ซึ่งคุณโนพยายามอธิบายว่า ไอ้ สองหมื่น เนี่ยคือ เงินค่าเช่าคอนโดสำหรับแอดมิน แล้วก็แต่ก็คือไม่ทันนะครับ แล้วก็คือเหมือนกับมา พอเหมือนกับ พอใจเย็นลงแล้วก็ก็ค่อยฟังอะไรเงี้ย แต่ก็คือไม่ทันแล้วไง ก็คือตอนช่วงที่พยายามอธิบาย คุณเอ็มก็ไม่ฟังก็คืออัดคุณคุณโนไปเรียบร้อยแล้วนั่นคือเหตุการณ์ครั้งแรกนะครับ ส่วนเหตุการณ์ล่าสุดที่ค่อนข้างรุนแรงมากคือตามคำบอกเล่าของคุณโนนะครับ ก็คือเหมือนกับ มีคนพยายามติดต่อคุณเอ็มแต่ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้ ซึ่งก็คืออยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี่แหละครับ ก็คือเป็นคุณเอ็มอยู่กับแฟน แล้วก็คุณโนก็อยู่ในบ้านหลังนั้น แล้วก็มีแอดมินคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับคนที่ติดต่อไม่ได้ก็เลยแบบโทรหาคุณโนบอกเอ้ยฝาก บอกคุณเอ็มหน่อยให้ติดต่อกลับโทรกลับหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ คุณโนเนี่ยก็เลยโทรหาคุณเอ็มแต่ก็ไม่ติด ก็เลยส่งข้อความส่งไลน์นะครับ หาแฟนคุณโนที่อยู่ในห้องด้วยกัน อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี่แหละ ก็คือว่าเออถ้าสะดวกแล้วก็คือให้แบบติดต่อหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าคุณโนเนี่ยไอ้คุณเอ็มเนี่ยออกมาปุ๊บก็แบบเอาเหล็กเอาเหล็กเลยครับ ใช้เหล็กฟาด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 คุณโนจนน่วมเลยนะครับ ก็คือแบบเหมือนกับคืออารมณ์หึงหวงไม่ฟังว่าแบบ ว่าไม่ได้มีเรื่องข้อความเรื่องชู้สาวใดๆเลย แต่ก็คือแบบตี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 อะไรนะครับ ทั้งตีทั้งเตะทั้งซ้อม แล้วก็มีเอามาเอาหมอนกดหน้าเอาปืนยิงขู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ แล้วก็ เอ่อนอกจากนั้นแล้วก็มีการ ลากตัวไป ตรงจุดที่แบบคุณเอ็มเนี่ย กินหมูกระทะ แล้วก็ไอ้ตรงตรงขาที่โดนตีใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับมีแผลที่เป็นรอยเหมือนเลือดออก ก็เอา หมูกระทะที่ปิ้งอยู่เนี่ยมาทาบตรงแผล ไม่พอนะครับ ยังแบบเอาเทปดำพันพันรอบขาเหมือนกับดามขาประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ความโหดร้ายของมันยังไม่จบแค่นั้นคือ มีการเอาเหมือนถ้าใครใครเคยไปร้านแบบซักรีดอันนี้ผมไม่มีที่บ้านนะผมเคยเห็นมันก็เป็นตัวแบบเตารีดไอน้ำที่มันเป็นแบบตัวตั้งๆที่เป็นแบบเหมือนตัว มีขานั่นนะครับก็คือแบบเอาไอ้เนี่ยเปิดแล้วก็พ่นใส่ตรงปากนะครับปากส้นพ่นใส่ปากคุณโน และพี่หนุ่มอ่ะแกก็บอกว่าเฮ้ยไอ้นั่นมันร้อนมากเลยนะคือแบบแค่เฉียวๆยังร้อนเลยแต่เนี่ยไปจ่อปากเลยนะครับก็คือจ่อปากคุณโนเสร็จไม่พอ เอาน้ำของหมูกระทะจากที่แบบร้อนๆเนี่ยราดซ้ำเข้าไปอีกประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไม่พาไปหาหมอนะครับก็คือแบบทิ้งไว้ในบ้าน ประมาณ เหมือนแล้วก็มีพูดประมาณว่าอ่ะ เดี๋ยวไม่แน่ใจมันตรงกับเสาร์อาทิตย์เลยประมาณนั้นเดี๋ยววันจันทร์มาจัดการต่อก็คือยังไม่จบนะครับประมาณแล้วคุณโนก็แบบ นอนน่วมอยู่ในบ้านแล้วก็คนอื่นก็ไม่กล้าช่วยประมาณนั้นนะครับแล้วก็คราวเนี้ยก็คุณโนก็แบบโดนยึดโทรศัพท์นู่นนี่นะครับแล้วก็ไปเจอโทรศัพท์สำรองก็พยายามติดต่อเพื่อนให้มาช่วยแต่เพื่อนก็ไม่กล้าเพราะรู้เหมือนกันว่าทางคุณเอ็มเนี่ยเหมือนกับ โมโหร้ายมีปืนแล้วก็เหมือนจะมีเส้นสายประมาณนั้นนะครับแล้วสุดท้าย เพื่อนคุณเพื่อนคุณโนเนี่ยชื่อคุณเปเล่ก็แบบติดต่อสจให้มาช่วยแต่ก็คือเหมือนกับ ยังไม่ทันได้เคลื่อนไหวอะไรอ่ะคุณคุณคุณโนแกก็แบบแอบปีนรั้วหนีออกมาก่อนซึ่ง แล้วก็นัดกับคุณเปเล่ว่าคุณเปเล่ก็บอกว่าให้ให้หนีออกมาแล้วเดี๋ยวมาจะมารับระหว่างทางก็โอเคก็สรุปว่า ปีนออกมาเองนะครับเรียกแท็กซี่แล้วก็ไปเจอคุณเปเล่แล้วก็พาไป โรงพักแจ้งความไปหาหมอก็คือ กระดูกหักสามท่อนนะครับทุกคนก็จะงงว่า กระดูกหักขนาดนั้นเดินในภาพมันจะมีภาพปีนรั้วนะครับแล้วภาพก็เดินกระเพกกระเพกออกมาทุกคนก็จะงงว่าโหกระดูกหักสามท่อนทำไมถึงแบบ ปีนออกมาได้ทำไมยังเดินไหวคุณโน้ตบอกว่า ก็ ไม่รู้เหมือนกันคือมันขามันไม่มีความรู้สึกแล้วแล้วตอนที่แบบโดนกระทำอยู่ก็คิดว่าตายแน่ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วคราวนี้มันก็มีการแจ้งความกันแล้วก็ แต่ ยังไม่ทันตำรวจยังไม่ทันไปจับนะครับก็คือเหมือนกับพอคืนนั้นพอน่าจะประมาณเช้าวันรุ่งขึ้น คุณเอ็มเนี่ยก็น่าจะรู้ตัวแล้วแหละว่าแบบ คุณโนหนีออกมาได้ก็เลยมามอบตัวเองนะครับ แล้วก็ ช็อตเด็ดมันยังมีมากกว่านั้นคือตำรวจไปค้นบ้านนะครับก็คือมันจะมีเรื่องของคุณเอ็มเนี่ยก็ฝากลูกน้องคนนึง ให้แบบเอาปืนไปซ่อนประมาณนั้นลูกน้องคนนี้ก็ก็โดนตำรวจตามจับด้วยนะครับข้อหาเหมือนกับให้ความร่วมมือซ่อนหลักฐานประมาณนั้นส่วนคุณเอ็มเนี่ยก็จะโดนหลักฐานเอ้ยโดนข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายแบบมันจะมียิบย่อยของการทำร้ายร่างกายถึงแบบสาหัสอะไรนู่นนี่นะครับแล้วก็มีเรื่องของเว็บพนัน แล้วก็ มันมีช็อตเด็ดอีกอันหนึ่งที่แบบ ตอนที่เอ่อเหมือนกับโอเคคุณคุณเอ็มมามามอบตัวใช่ไหมแต่มันมีการแบบพากลับไปบ้านเพื่อจะแบบเหมือนไปดูสถานที่เกิดเหตุนู่นนี่อะไรเงี้ยและระหว่างออกมาเนี่ยก็จะมีมีนักข่าวไปถามสัมภาษณ์ว่า ทำไม ทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นแล้วก็เหมือนกับทำอย่างเงี้ยไม่สงสารแม่เหรอเดี๋ยวติดคุกเข้าไปเพราะเหมือนกับตามข่าวก็คือทางคุณแม่คุณเอ็มเนี่ยก็ เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วมีคนรับใช้ดูแลประมาณนั้นนะครับแล้วก็ สัมภาษณ์แค่นั้นแล้วก็เหมือนกับ คนเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้กลัวกล้องไม่ได้กลัวอะไรนะครับก็เหมือนกับรู้สึกแหละว่าไม่พอใจคำพูดคำจาเหมือนไม่พอใจนักข่าวนะคุณเอ็มแล้วก็ขึ้นรถตำรวจไปปุ๊บไปถึงสถานีตำรวจพอถึงสถานีตำรวจ ก็ยังเป็นแก๊งนักข่าวทีมเดิมนะครับนักข่าวคนนี้ก็รอสัมภาษณ์อยู่แล้วปรากฏว่าถามอีกไม่กี่คำถาม คุณเอ็มเอาหัวโขกนักข่าวแบบกระเด็นเลยนะครับก็คือแบบเลยโดนข้อหาทำร้ายร่างกายนักข่าวอีกหนึ่งคดีนะครับคราวนี้มันก็จะมีเหมือนกับตัว บรรดาลูกน้องหรือว่าบรรดาญาติของในแอดมินทั้งหลายก็ห่วงเรื่องแบบ เรื่องของความปลอดภัยอะไรเงี้ยตำก็เริ่มมีการโฟนอินของตำรวจว่ายืนยันว่าโอเคมันมันมี คุณเอ็มอ่ะเอาของไปฝากให้ตำรวจที่สน.จริงแต่ตำรวจก็ยืนยันว่า ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วก็ทิ้งของไปแล้วนะครับแล้วก็ ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วก็จะแบบจะช่วย ดูแลพยานอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็ แต่แต่สิ่งที่ญาติญาติห่วงก็คือหรือว่าแม้แต่พี่พี่หนุ่มของเราหรือทนายแก้วก็คือเหมือนกับ เดี๋ยวทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดทั้งหมู่มวลทั้งแอดมินที่แบบทั้งคุณโนที่โดนซ้อมบาดเจ็บ ทั้งคนที่โดนแบบเอาไปช่วยซ่อนปืนทั้งหมดเนี้ย เดี๋ยวจะต้องเข้าไปอยู่คุกแดนเดียวกันและหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ ทาง ตำรวจเขาบอกว่าเหมือนกับ ถึงทนายแก้วก็บอกทั้งข้างในอ่ะก็คงจะมีแบบวิธี บริหารจัดการแหละว่าแบบเข้าไปมันก็คงไม่ได้จะแบบทำร้ายอะไรกันได้ประมาณนั้นนะครับซึ่งก็ ญาติๆเขาก็เป็นห่วงกันเป็นปกตินะครับก็ ทำให้รู้ว่าอะไรนะครับว่า เออ มันจะมีเรื่องของเว็บพนันอีกว่า เดี๋ยวมันจะมีข้อหาของเรื่องเว็บพนันอีกก็คือการพนันเป็นสิ่งไม่ดีครับยังไงก็แบบสอนลูกสอนหลานกันนะครับ แล้วถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตหรือมี รายการ อะไรที่อยากให้สรุปก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ